ลายมือของเราเนี่ยนะครับนอกจากเส้นต่างๆเนี่ยที่บ่งบอกเกี่ยวกับชีวิตตัวตนโชคลาภแล้ว ยังมีในส่วนของสัญลักษณ์เนี่ยที่ซ่อนอยู่ได้อีกด้วยครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึง 3 สัญลักษณ์บนฝ่ามือของเราที่จะส่งผลเกี่ยวกับชีวิตของเราได้ด้วยครับยกมือของคุณขึ้นมาและดูไปพร้อมๆกันได้เลยอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อาจารย์โจด้วยนะครับจุดแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็คือกากบาทที่เนิน ถ้าคุณมีสัญลักษณ์กากบาทหรือรูปดาวที่เนินจันทร์บ่งบอกว่าชีวิตนะครับของคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุทางน้ำจมน้ำตกน้ำตกเรือนะครับกากบาทหรือดอกจันเนี่ยที่เนินจันเนี่ยยังมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องผ่าตัดหนักๆมาแล้วด้วยนะครับแต่ส่วนมากก็จะสามารถเอาตัวรอดแล้วก็รอดพ้นจากในส่วนของภยันอันตรายได้ครับเกณฑ์ที่2นะครับถ้าคุณมีในส่วนของสี่เหลี่ยมที่ขึ้นอยู่กลางฝ่ามือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดวงแข็งมากเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเวลาที่คุณดวงตกมากๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็ดีนะครับมักจะมีในส่วนของนะครับคนก็ได้นะครับหรือช่องทางในการทำหากินที่จะช่วยฉุดรั้งหรือเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ก้าวหน้าเจริญเติบโตหรือฉุดให้คุณนะครับขึ้นมาจากในส่วนของปัญหาที่คุณเจอได้อีกด้วยครับจุดที่3นะครับจุดสุดท้ายนะครับถ้าคุณมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่ขึ้นอยู่บนเส้นสมองหรือจุดที่เชื่อมระหว่างเส้นสมองกับเส้นชีวิตนะครับก็บ่งบอกว่าชีวิตของคุณมักจะเกี่ยวพันหรือเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนานะครับเช่นคุณเป็นคนชอบสวดมนต์คุณเป็นคนชอบมูคุณเป็นคนที่ชอบไปไหว้พระขอพรและส่วนมากถ้าใครที่มีสัญลักษณ์พวกนี้ถ้าได้ไปมูได้ไปขอพรมีโอกาสที่คุณจะสมหวังได้อีกด้วยครับเกี่ยวกับเรื่องการงานการทำธุรกิจคุณก็สามารถนะครับไปได้ดีในช่องทางนี้นะครับเช่นคุณอาจจะทำธุรกิจสายมูนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับก็ดีเครื่องสำอางก็ดีนะครับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลคุณสามารถที่จะนำเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อศาสนามารวมกับธุรกิจที่คุณทำอยู่เพื่อต่อยอดในส่วนของความสำเร็จได้ด้วยครับใครที่มี3สัญลักษณ์ที่อาจารย์ได้พูดดังขั้นต้นนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ชีวิตของคุณได้ครับ